สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตซอลหญิงเมืองไทยประกันภัยฟุตซอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 นะครับ การแข่งขันวันนี้ครับเริ่มต้นนัดแรก ของทัวร์นาเมนต์นะครับที่สนามศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีครับ การท่าเรือไอมาเน่มศว สามชุกพบกับแอคแซทราชบุรีฟุตซอลคลับนะครับมีคุณประวีณพุทธสุรโรจน์กับผมบรรพบอินบำรุงเป็นทีมบรรยายร่วมกันครับ
ครับ
ก็ถือว่าเติบโตนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนนะครับฟุตซอลหญิงใน ไทยของเราครับ ความคล่องตัวสูงดีทีเดียวนะครับพรชิตา ตวัดโด่งตรงนี้ตัวถลำเข้าโกไปแล้วแต่ว่า บอลยังอยู่ข้างนอกครับหนึ่งฤทัยแล้วขว้างโต้มาฉลับลูกนี้ ไม่ได้จบจังหวะ2นะครับสุภาพิษ
ดูอีกทีหนึ่งฮะ เนี่ยจังหวะยิงลักไก่ตรงนี้ครับที่รับแล้วตัวเนี่ยหลุดเข้าไปในประตูแต่ว่ายังโอ้ผู้เล่นแล้วนะอ้าวแต่ตัดกลับมานี่กลายเป็นการท่าเรือได้ประตูขึ้นนำเลยครับ
โอ้สุชานาถนาคใหม่ครับ โอ้โหเดี๋ยวดูนะครับว่าบอลเปิดจากหลังมาหน้ายังไงครับสุชานาถ
บุกอยู่ครับกลายว่าบอลหลุดมาตรงนี้แล้วโอ้โหหม่งสกิดเปลี่ยนทางเป็นประตูเลยครับ
แค่3 นาทีเล่นโดยธัญลักษณ์ บอลโด่งอีกแล้วครับอ้าวแล้วคลุกคลิกได้หวดโอ้โห ตกมาใส่ดวงไทยแต่ว่ายิงไม่เข้าเป้าเองนะครับรอดไปครับทิติธนา
มีโอกาสได้กดดันหน้าปากประตูเนี่ยออกมาแล้วรับบอลหลุดนะครับแต่
ปราณปียา จ่ายไปที่มุมบอลฉลับมาถึงปราณปียาชนเสาครับโอ้โห ไม่ได้ครับโอกาสประตูตีเสมอของราชบุรีนะครับน่าเสียดาย ฝากแล้วโอ้โหเล่นกันสวยมากสุภาพิษคลึงหนีปากประตูโล่งแล้วแต่โอ้โหมาไม่ถึงธัญลักษณ์ เคลียร์ได้ครับ
ครับ เนี่ยครับเจาะมาทางฝั่งซ้ายสวยมากนะครับแล้วตรงนี้ดึงหลอกสวยแต่จังหวะให้เนี่ยครับ คือฝั่งหญิงเอนิส คือผู้เล่นบางคนเนี่ยติดภารกิจด้วยนะฮะอ้าวแล้วตรงนี้โอ้โหมือหรือเปล่า
เจตนาด้วยใบแดงเลยครับ
ครับ จังหวะผิดพลาดตรงนี้เนี่ยปากประตูมันโล่งแล้วอะครับ กลายเป็นว่ายกมือไปขวางตรงนี้ก็ชัดเจนครับขัดขวาง ไม่ปัดก็เข้าแน่
วางหมากได้ดีกว่ากันในช่วงเวลาที่ การท่าเรือผู้เล่นมากกว่า1คน โอ้โหจะเล่นรอดขาเล่นยากแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจบไม่ลงเองครับสุชนาถ ไม่ได้ลงโทษจังหวะผิดพลาดนะครับ ยิงเร็วอ้าวแล้วโอ้โห ยัง under ทิ้งไม่ทันนะครับที่ธนาลูกยิงของสุภาพิษมันทะลุบล็อก
จังหวะยิงไกลมาเนี่ยครับ ดีว่าบอลนี่ยังหลุด โอ้เพื่อนร่วมทีมชาติครับอ้าว
อ้าวโอ้โหแต่มาเจอบอล kick in เร็วเสร็จเลยครับ 1-1 จนได้
เพิ่งจะเซฟแล้ว kick in เล่นเร็วมานะครับตามมาสกัดไม่ทันนะครับเนี่ยคือ ยังเสียงยังไม่ทันจบเลยครับโอ้โห
จบ ครึ่งแรกนาทีกว่านะครับการท่าเรือหมอนยาลูกนี้ก็เข้าซองของทิติธนาไปแล้วก็จบครึ่งแรกครับ
ก็การท่าเรือกับแอคแซทราชบุรีนี่เสมอกันอยู่ 1-1
พรรษามีนบุรีในครึ่งเวลาหลังนะครับการท่าเรือที่เสมออยู่กับราชบุรีแล้วได้โอกาสยิงขึ้นนำก่อนเลยครับโอ้โห11 วินาทีเท่านั้นในครึ่งหลังครับน้ำทิพย์
ทำประตูให้กับการท่าเรือครับ เนี่ยแตะดึงตัวประกบไปได้นะครับแล้วก็ฝากมาให้กับนันทิพย์ที่ไม่มีตัวประกบเลยครับแล้วก็จิ้มผ่านตัวของ
หนึ่งฤทัยออกมาให้กับสุภาพิษ คืนกลับมาสุภาพิษโอ้โหปัดได้ครับทิติธนา บอลยังไม่ออก ธัญลักษณ์ครับ จากระยะ ประมาณ10 เมตรนั่นแหละโอ้โห ยิงได้หนักแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับ พึ่งพาได้จริงๆนะตัวสุดท้ายของการท่าเรือเอาแล้วคว้ามาตรงนี้โอ้โหทิติธนา ไป ชนกับ สุชนาธเองนะธัญลักษณ์คราวนี้จะหนีมาเข้าซ้ายอ้าวปานปริยา ดักชกได้ แต่ว่าเจอสุภาพิษแล้วแก้ตัวได้ธัญลักษณ์ โอกาสโล่งๆสุชนาธให้มาเรียบร้อยเลยครับทิ้งห่างไปเป็น3-1แล้วโดยวนาพร
โอ้โหเนี่ยจากจังหวะที่ไปดักบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมาได้นะครับ ธัญลักษณ์ที่ไปจิ้มแย่งบอลมานะครับก่อนที่สุชานานะครับจะฝากมาให้กับวนาพรนะครับ หญิงลูกนี้ก็โล่งๆเลยครับ
เอาครับ ไหลมา จ่ายไม่แม่นแล้วธัญลักษณ์ปากประตูโล่งๆแต่ยิงไกลลูกนี้ไม่คมพอครับ ตาม2ประตูต้องเล่น power play แต่ก็เสี่ยงนะครับ โดนยิงสวนลูกนี้โอ้โหหายเลยครับ4-1ครับ
แล้วพอชิตาโดนบีบนะครับสุดท้ายมาเข้าทางก็สุภาพิษ โอ้โหหยอดมาลูกนี้นี่น้ำหนัก พอดีเลยครับ มีณัฐมนต์แม้ว่าจะ
ตักไปที่มุม พักไม่อยู่ที่ดารัตอ้าวแต่ยังได้โอกาสโอ้โหเอาแล้วครับไล่มาแบบนี้นี่ยังมีลุ้นนะโดยยุพาวดี
เนี่ยจากบอลยาวที่ณัฐมนต์ฝากขึ้นมาข้างหน้านี้ตอนแรกนี่ทำท่าว่าจะจับห่างนะแต่ไปปั๊มแย่งบอลมาได้นะครับสำหรับธิดารัตน์ก่อนที่จะ จ่ายมาให้กับยุพาวดีนะครับ ยิงลูกนี้เข้าไปนะครับไล่ขึ้นมาครับเป็น2-4
จะพลิกนี้ธิยดาอ้าวแล้วปานปริยากลับมาธิยดาเข้าไปแล้วครับโอ้โห4-3เอาแล้วครับทีนี้ใกล้มาเหลือลูกเดียวจนได้ครับราชบุรี
ว่าลดลงมาแล้วครับเนี่ยออกมาสกัดแล้วปาปิยาถึงก่อนนะครับก่อนที่บอลนี่จะกระชอกมาเข้าทางของธิยาดาโนวิชัยครับ คือพยายามจะตาม
ให้ ธียดาแหวกเองโอกาสของธียดาตวัดโอ้โหเข้าไปเลยครับโอ้4-4ธียดายิง2ลูกรวดครับ
จากตามหลังนะครับตอนนี้ไล่ทันจนได้นี่แหวกหนีมาแล้วก็โอ้โหยิงหักข้อลูกนี้นี่ เสียบเลยครับโอ้หนึ่งในใจคือ
5 วินาทีสุดท้ายสุภาพิษ โดนขวางไว้แล้วโอ้โหเรียกว่าเป็นการ comeback มา ตามตีเสมอได้แบบเรียกว่าดราม่าจริงๆนะครับในครึ่งหลังครับของ แอคซัสราชบุรีฮะ
ที่ True Vision Now.